วันนี้มาชวนทำแขนเสื้อน่ารักน่ารักกันดีกว่านะคะ เอาไว้ใส่หน้าฝนนะคะ ขยายคอ2เซนนะคะ ลึก2เซนค่ะ โค้งคอค่ะ ปิดเกล็ดคอ1เซนค่ะ วัดแขนยาวออกมา8เซนค่ะ ขีดตรงออกมาจากไหล่เลยนะคะ ลดปลายไหล่2เซนค่ะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งตีโค้งลงมาเลยนะคะ ขีดเฉียงมาหาวงแขนค่ะ มาชนกันที่วงแขนเลยนะคะ ต่อไป วัดช่วงระบายนะคะ ช่วงที่เราจะเอาไปรูดนะคะ กว้าง 12 เซนติเมตรค่ะ ให้เท่ากันนะคะ ตรงนี้นะคะ 12 เซนติเมตรเท่ากันค่ะ ต่อไปหาอกห่างค่ะ หาอกสูง อกห่าง เพื่อเราจะทำ ปิดเกล็ดบ่านะคะ ขีดเกล็ดบ่ามาที่อกค่ะ 1 เซนนะคะ สนใจสมัครสมาชิกรายเดือนกับครูไผ่ ทักสอบถามรายละเอียดทาง inbox ได้นะคะ ทำการปิดเกล็ดคอและเกล็ดบ่านะคะ ไผ่จะใช้วิธีตัดแล้วก็ปิดซ้อนลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้มันจะได้เรียบเนียนกว่าการที่เราพับนะคะ ว่าแต่งเส้นคอสมัยนะคะ เพราะเรามีการปิดเกล็ดนะคะ เส้นคอก็จะเลื่อนนะคะ ขีดโปโลค่ะ ลึก 20 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างนะคะ ข้างละ 1.5 เซนค่ะ เมื่อเราสันทบออกไปแล้ว จะเป็นเส้นโปโลกว้าง 3 เซนติเมตรนะคะ สนใจหนังสือการสร้างแพทเทิร์นเบื้องต้น ทักสอบถามเข้ามาได้นะคะ ไผ่มีหนังสือเอาไว้เป็นคู่มือจำหน่ายด้วยค่ะ เมื่อเราขีดเส้นโปโลได้แล้วนะคะ เราก็มาปรับวงแขนขึ้นนะคะ 1 เซนติเมตรค่ะ เพราะมันเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ เราต้องปรับแขนขึ้นค่ะ ไม่งั้นจะลึกไปนะ จากอันนี้นะคะก็เป็นเส้นความยาว เส้นที่เราจะระบายนะคะ เป็นแขนนะ ขีดให้เท่ากันนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นตั้งฉากนะคะ มุมตรงนี้เป็นตั้งฉากค่ะ จากนั้นมาทำชิ้นหลังนะคะ ขีดเส้นยาวออกมานะคะ ความยาว 8 เซนติเมตรเท่าชิ้นหน้านะคะ แล้วก็ลดปลายแขนลง 2 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นตีเส้นเข้าไปหาวงแขนค่ะ ปรับวงแขนขึ้น 1 เซนติเมตรเหมือนชิ้นหน้านะคะ วาดวงแขนค่ะ ขีดต่อออกมานะคะ ให้กว้าง 12 เซนติเมตรเท่าชิ้นหน้าเหมือนกันค่ะ ตรงนี้มุมฉากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะเอาไปทำเส้นระบายนะคะ ขยายคอกว้าง 2 เซนติเมตร ลึก 1 เซนติเมตร เหมือนชิ้นหน้านะคะ โค้งคอหลังค่ะ จากนั้นตัดออกมานะคะ เช็คไหล่ค่ะ เช็คไหล่ให้เท่ากันนะคะ อันนี้ไม่เท่ากันนะคะ แสดงว่าไผ่ทำไหล่กว้าง ช่วงตรงไหล่ไม่เท่ากันนะคะ ไม่ได้เช็คแต่แรกนะคะ เรามาเช็คขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ให้เท่ากันนะ จุดไว้ค่ะ ให้เท่ากันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ วาดวงแขนนะคะ ให้สวยงามค่ะ เช็คให้เท่ากันให้ดีนะคะ ยาว 12 เซนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะขีดเป็นช่วงระบายนะคะ หากระดาษมารองค่ะ ขีดต่อตรงขึ้นไปเลยนะคะ 15 เซนติเมตรค่ะ หรือ 2 เท่านะคะ ของแขนเดิมค่ะ ของใครวัดได้เท่าไหร่นะคะ ก็คูณ 2 เท่าไปเลยค่ะ เช่น 12 92 หรือ 15 นะคะ ขีดตรงขึ้นไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ชิ้นระบายชิ้นหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต่อกับชิ้นหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดชิ้นหลังออกมาแล้วก็มาต่อกลางนะคะ อันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ ตัดออกมาเลยค่ะ ตัดตัวเสื้อชิ้น หลังนะคะ ตัดออกมาเลยค่ะ ตัวเสื้อจะเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะเราเอามาต่อกันนะคะข้างล่างนะคะตรงวงแขนจะทำเป็นกุ้นหรือทำเป็นหลบสาบก็ได้นะคะส่วนตรงนี้นะคะเราก็ทำการไปรูดที่เส้นระบายนะคะอันนี้ไปทำให้ดูแค่ชิ้นหลังนะคะจริงๆแล้วเราต้องต่อไหล่ก่อนนะคะแล้วเราจะรูดตรงนี้วนไปถึงชิ้นหน้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะรูดแล้วเราก็เข้าตรงนี้นะคะตรงวงแขนนะคะตรงวงแขนเราจะใช้หลบสาบนะคะ เรามาทำชิ้นหน้านะคะขีดเส้นต่อตรงขึ้นไปเลยค่ะ2เท่านะคะเหมือนกันนะคะ2เท่าค่ะ จากนั้นก็ตัดออกมาเลยค่ะ เหมือนชิ้นหลังเลยนะคะตัดออกมาเลยค่ะ เอามาต่อกันแบบนี้นะคะมันจะต้องเป็นเส้นเดียวกันไม่มีตะเข็บไหลนะ จากนั้นเราก็รูดๆนะคะรูดให้เท่ากับ รักแร้เนาะรักแร้ปลายแขนส่วนบนนะคะ เนี่ยวิธีเข้าก็คือเราจะต้องต่อไหล่ก่อนนะคะต่อไหล่แล้วเราก็เอาตรงนี้ไปรูดใส่นะคะ แล้วก็ปล่อยชายเอาไว้แบบตัวอย่างนะคะส่วนข้างล่างนะคะเราจะทำการหลบสาบเป็นแขนกุดนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์ให้เพื่อนๆและแชร์ไว้ดูย้อนหลังด้วยนะคะหากไม่แชร์อาจจะไม่เห็นคลิปหน้าเวลาที่ไผ่ลงคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ